BYD SEALION เจ็ด ครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงที่ให้สมรรถนะมาดีนะครับก็ลูกค้ามาอัปเกรดรถให้มันดูดีขึ้นอีกสักนิดหนึ่งฮะล้อแม็กใหม่ที่เลือกเนี่ยเป็นแบรนด์ของ VAGEWHEELS ชื่อว่าลาย วี เอฟ ศูนย์ สี่ เป็นสี V-Black ดำเงานะฮะใส่กับยางของติดรถได้เลยนะครับ อัปเกรดโช้คจากของติดรถมาเป็นของ ProfenderDrift ครับ ตัวนี้ปรับความหนืดได้ สิบหก ระดับ ปรับค่า K สปริงได้ ปรับ Standard ได้ โหลดได้ ก็ทำให้รถ SEALION เจ็ด คันนี้เนี่ยในย่านความเร็วสูงเนี่ยรถเนี่ยวิ่งได้นิ่งขึ้นแถมนุ่มขึ้นด้วยนะครับ ความหนืดได้เวลาเราต้องการชอบเข้าโค้งหรือระยะทางที่เราวิ่งเนี่ยเป็นโค้งเยอะมันก็ทำให้รถเนี่ยนิ่งขึ้นนุ่มขึ้นแน่นอนครับ
果是科学，绝对是存在的。
Yep, what up, Jack?
林老，老天保佑，金山银山前路有。老天教说别管江湖龙虎斗。老天叮嘱这辈子我善不丢。老天就怕三十六雷总打球。耶，哎，魑魅魍魉总出现在秋收。